สวัสดีครับ ผมสวน rc นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะเอารถเกี่ยวไปเกี่ยวหญ้ากันนะครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาหกล้อนะครับ ตามไปใส่นะครับ ข้าวไม่ค่อยมีเกี่ยวแล้วครับ วันนี้ครับ ไปครับ เดี๋ยวเริ่มงานกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ไม่มีรถเทรลเลอร์มารับนะครับ เราต้องวิ่งไปเองครับ เออเราจะข้ามสะพานนะครับ ค่อยๆข้ามครับ ทางมันแคบครับ เราต้องวิ่งไปเกี่ยวเองนะครับ วันนี้ครับ ครับ ไปเส้นทางใหม่นะครับ วันนี้ครับ ค่อยๆลงครับค่อยๆลงครับ วันนี้เราต้องวิ่งไปเองครับ ไม่มีรถมารับแล้วครับ วันนี้ครับ ระวังติดหินครับค่อยๆเข้าครับ อ่าครับค่อยไปครับ เส้นทางใหม่ของเรานะครับ เรายังไม่ได้ทำคอนกรีตนะครับเส้นนี้ครับ ใกล้ถึงที่เกี่ยวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาถึงที่เราจะต้องเกี่ยวแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับมันฝังท่อน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเกี่ยวนะครับ เพื่อแหวกทำร่องน้ำนะครับ แล้วก็จะเอาหกล้อมาขนนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราทำการเกี่ยวกันครับ ค่อยเกี่ยวครับวันนี้เราเกี่ยวง่ายครับ ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราเอาออกกันครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะตัดนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปลูกต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขนขึ้นหกล้อนะครับแล้วเราไปปลูกนะครับเพราะว่าตัดระยะยาวงี้ครับ โอ้โหครับ เอาละครับ เราจะตัดเป็นทีละตอนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเราตัดระยะนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ไปปลูกได้ครับ อ่า เอาละครับตัดเต็มครับตัดหมดครับ ตัดตรงนี้หน่อยครับ เดี๋ยวหกล้อมาใส่ครับ ค่อยตัดครับ เต็มป่านะครับ นี่ครับเราเดี๋ยวกองไว้ก่อนครับ อ่า ตัดต่อครับตัดต่อครับ เอาละครับ เราก็ ตัดประมาณนี้นะครับ เหลือไว้ ได้งอกต่อไปนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรารอหกล้อมาใส่ ที่เราตัดไว้นะครับ ไปปลูกกันครับ เดี๋ยวรอหกล้อมาแป๊บครับ ไปแล้วครับหกล้อไปแล้วครับ ไปกระทึกกระทุกพันนะครับ เดี๋ยวจะปลูกนะครับ ครับเรามาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำการปลูกกันนะครับ เกี่ยวเสร็จก็ใส่รถหกล้อนะครับเดี๋ยวเราไปปลูกกันครับ ข้ามได้ไหมครับ ถอยหลัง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  เอาข้ามเลย เต็มที่ครับเต็มที่ครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ โอ้โหไปแล้วครับไปแล้ว เรามาถึงที่เราจะปลูกแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่แหละครับที่เราจะปลูกแซมต้นมะขามนะครับเพื่อการดินพังนะครับในสนามของเรานะครับ เราจะทำถนนชายทางต่อไปนะครับ จะเป็นถนนชายเขาอย่างเงี้ยครับ เอาละครับเดี๋ยวทำการปลูกกันครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเสียบดินที่แฉะๆกันครับครับเดี๋ยวเรากดไปก่อนครับเดี๋ยวเราเอาน้ำมาลดนะครับ นี่ครับเราจะปลูกไปเรื่อยๆครับ ระหว่างที่ว่างนะครับ นี่ครับเราจิ้มจิ้มในดินนะครับก็จะขึ้นขึ้นง่ายครับ ต้นบ้าแดดนะครับขึ้นง่ายครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะเป็นการปลูกต้นบ้าแดดนะครับ เราจะปลูกไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ